Block Blast เป็นเกม puzzle แนวคลาสสิก คุณจะได้วางชิ้นบล็อก ลงบนกระดานขนาด9คูณ9เป้าหมายคือ เคลียร์ให้ได้ แถวหรือคอลัมน์เต็มๆ เพื่อเก็บคะแนน ยิ่งเล่น ยิ่งมัน ข้อดีเลยคืออาจารย์ เกมนี้เล่นง่ายมาก ไม่ต้องใช้เน็ต เล่นฆ่าเวลาได้ดีสุดๆ แถมตอนลบบล็อก เอฟเฟกต์เสียง Blast ก็ทำให้รู้สึกสะใจสุดๆ กราฟิกก็เรียบง่าย ไม่รกตา เหมาะกับทุกวัย แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะ เกมนี้มีโฆษณาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตอนจบเกมแต่ละรอบ บางคนอาจรู้สึกขัดใจ อีกอย่าง มีบางเวอร์ชันที่โฆษณา ว่าเล่นแล้วได้เงิน แต่จากที่เช็คมาส่วนใหญ่มักไม่จ่ายจริง ระวังโดนหลอก โดยรวม Block Blast เป็นเกมแนว puzzle ที่เพลินและเล่นง่าย เหมาะกับการผ่อนคลาย แต่อย่าคาดหวังว่า จะได้เงินจากมัน ถ้าคุณกำลังหาเกมไว้เล่นช่วงพักสั้นๆ เกมนี้ถือว่าน่าโหลดค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบโฆษณา อาจต้องพิจารณานิดหนึ่ง ถ้าชอบรีวิวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ